สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับเทคนิคการคิดพิชิตโจทย์เลขกับน้องปริมกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องน้องปริมหนูน้อยคิดดีด้วยนะคะ กดเลยกดเลย ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับเทคนิคการคิดพิชิตโจทย์เลข EP 2 กับน้องปริมกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะน้องปริมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ เทคนิคการคูณเลขที่ตัวหน้าเหมือนกันตัวหลังบวกกันได้10นะคะ ต้องตัวหน้าเหมือนกันแล้วก็ตัวหลังบวกกันได้10เท่านั้นนะคะ เราก็จะมาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือ2ตัวหลังนะคะ จะเกิดจากตัวท้ายคูณกัน แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะก็คือคำตอบด้านหน้า จะเท่ากับตัวหน้าจะคูณกับตัวถัดไป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจเราก็จะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เช่น 34 คูณ 36 นะคะ เราจะเห็นว่า 2 ตัวหลังนะคะ เกิดจากตัวท้ายคูณกันก็คือนำ4นะคะ มาคูณกับ 6 ก็คือตัวท้าย2ของ 2 ตัวนี้นะคะ มาคูณกัน 4 คูณ 6 จะได้เป็น 24 แล้วก็ คำตอบด้านหน้านะคะ ก็คือตัวหน้าคูณตัวถัดไปนะคะ ก็คือ เลข 3 นะคะ ตัวถัดไปก็คือ4ตัวถัดไปของ 3 ก็คือ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ 3 คูณกับตัวถัดไปก็คือ 4 ตอนนี้นะคะก็คือ 12 นั่นเองค่ะ 3 คูณ 4 ได้เป็น 12 ตรงนี้ก็คือ 4 คูณกับ 6 นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นน้องปริมจะมาเขียนอีกรอบหนึ่งนะคะ ได้เป็น 1,224 เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเราได้แล้วเราลองไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คือ 63 คูณกับ 67 ก็ใช้วิธีเดิมนะคะ ก็คือใช้ตัวท้ายมาคูณกัน ก็คือ 3 คูณ 7 นะคะ 3 คูณกับ 7 จะได้เป็น 21 นะคะ แล้วก็ตัวหน้านะคะคำตอบด้านหน้าก็คือในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ก็คือตัวหน้าก็คือ 6 6 นะคะ ไปคูณกับตัวถัดไปก็คือ 7 6 คูณกับตัวถัดไป 7 เพราะ7เป็นตัวถัดไปของ 6 นะคะ 6 คูณ 7 ก็จะได้เป็น 42 เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเป็น 4,221 นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูที่ตัวอย่างที่ 3 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 เราก็จะมาดูตัวหลังนะคะ ตัวหลังก็คือ 2 กับ 8 เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวท้ายก็จะเกิดจาก2คูณ8นะคะ ก็คือ 16 ต่อไปนะคะเราจะมาดูด้านหน้ากันต่อนะคะ ด้านหน้าก็คือตัวหน้านะคะคูณตัวถัดไป ก็คือ 12 นะคะ เราก็หยิบมาเลย คูณกับตัวถัดไปของ 12 นะคะ ก็คือ 13 12คูณ13 จะได้เท่ากับ 156 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้คำตอบของข้อนี้นะคะเป็น 15,616 นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูที่ตัวอย่างที่ 4 นะคะ ตัวอย่างที่ 4 ก็คือ เราจะมาดูตัวท้ายกันก่อนเลยนะคะ ตัวท้ายก็คือ 4 กับ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นข้างหลังนี้นะคะก็คือ 4 คูณ 6 จะเท่ากับ 24 นะคะ แล้วก็ตัวข้างหน้านะคะก็คือ 199 นะคะ คูณกับตัวถัดไปก็คือ 200 นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่า 199 นี้นะคะ ก็คือ 200 นะคะ 200 ลบกับ 1 แล้วก็คูณกับ 200 นะคะ ซึ่ง 200 นี้นะคะ เราจะเห็นว่ามี0อยู่ 2 ตัว แล้วก็จะไปใส่ 0 รอได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะตัด0นี้ทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าเราไปเติมใส่แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้เป็น เราก็จะกระจาย 2 ไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น 400 ลบกับ 2 นะคะ ได้เป็น 398 เพราะฉะนั้นเราก็จะไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ว่าจะได้เป็น 398 ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้คำตอบเป็น เราจะได้คำตอบเป็น 3ได้เป็น 3,980,024 นะคะ ก็จะเสร็จสำหรับเทคนิคนี้แล้วนะคะ